สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะมาลุยกันบักเกมหนูนำโชคลาภนะครับเนาะจัดไปลุยครับผมสามพัน bet สองร้อยห้าสิบ ทุนน้อย bet หนักเอาดิจัดดูหน่อยครับผมทุนน้อย bet หนักปกติผมจะมาทุนหนา bet หนักอันนี้ทุนน้อย bet หนักเลยเพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาว่าเกมหนูมันมาดีครับผมช่วงนี้เรียบร้อย big win ไปห้าพัน <laughs> โอเค โอเคเอามาอีกแล้วสิบ ดื่มดื่มโดนไหมเดิมโดนไหมเดิมโดนไหมไม่โดนโดนดิสวย เอาดิเอาดิห้าพันมาอีกทีครับผม โอ้ยไม่ถึงหมื่นคุณผู้ชมได้เก้าพันว่ะ อ่าเก้าพันแปด เดิบตืบตืบ ตืบโอ้ย ส้ม มันน่าจะทำเหมือนกับไอเกมวัวนะผู้ชมเนาะเกมวัวที่มันทำคูณให้ด้วยอันนี้ไม่มีคูณครับผมคือลุ้นตัวตัวหนักอย่างเดียว ตัวหนักสุดก็จะเป็นรูปภาษาจีนตัวนี้ไงหนักสุดเรียบร้อยเออ เป็นยังไงห้าพันมาอีกหนึ่งทีถึงไหมล่ะหนึ่งหมื่นอ้าวหมื่นสองครับผมสวย มาดีนะเกมหนูผู้ชม สองร้อยห้าสิบโอเค เติบเติบ เจ็ดร้อยห้าสิบเติบมาอีกหนึ่งทีโอ้ย แม่งมาดีจัดไปตัวแพงผู้ชมห้าพันสองเอา มาดิมันได้มาแต่ไหนอีกสองร้อยห้าสิบอ๋อได้ส้มครับผมได้ส้มเพิ่มปกติมันจะได้ห้าพัน ได้ห้าพันไปได้ส้มด้วยเอาไงโอ้โหเกือบโดนอีกเอามาร้อยห้าสิบ เอาถุงทองโอ้ยได้อยู่ได้อยู่พันห้า พันห้าอย่าว่าไม่เยอะคุณผู้ชมนะพันห้าเยอะเหมือนกันนะ หมื่นห้าคุณผู้ชมเอาดิ อยากสู้เบ็ดหนักสักหน่อยคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้มันมันก็พอได้อยู่นะกับเกมหนูคุณผู้ชมมันจะเป็นบางช่วงบางตอนนะที่ว่ามันจะมาดีไม่มาดีนะกับเกมหนูคุณผู้ชม อยากลองของแรงคุณผู้ชมแรงสักหน่อยแล้วกันมา แรงสักสิบรอบแล้วกัน สองรอบพันตึบ ตึบ ตึบ ตึบโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยว่ะสิบรอบไม่เข้า โอ้ยเรียบร้อย ขออีกทีขออีกที เอาพันห้า โอ้โหห้าร้อย ขออีกทีเพื่อน เอาจริงดิถ้าไม่มานี่งานเข้าท่านผู้ชมเบ็ดห้าร้อยตายครับผมขึ้นไป ขึ้นไปดิไม่ขึ้น แม่งเกมหนูนรกเลยท่านผู้ชมมันเริ่มนรกแล้ว แม่งบ้าเอามาดิโดน หนึ่งหมื่นห้าร้อยอีหยังวะมันน่าจะหนักกว่านี้นะหมื่นสามผู้ชม เมื่อกี้ได้มาหมื่นห้าแล้วเกือบไปผู้ชมมาอยู่ที่หมื่นสามส่งไปคืนสองพันอ่ะก็ไม่เป็นไรผู้ชมนะครับเนาะก็อย่าไปรวมตัวเหมือนผมแบบเมื่อกี้เดี๋ยวซวยครับผมนะครับเนาะอ่าโอเคครับผมก็สำหรับทูทูฟันนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ